ก่อนจะขึ้นเครื่องฮะเพิ่มาเจอโอ๊ตที่สนามพอดีฮะมาอยู่กับครอบครัวก่อนจะขึ้นเครื่องนะ
ครับก็บ้านก็น้ำท่วมก็พาครอบครัวมาอยู่ในเมืองทอง
อ่า
แล้วก็มาอยู่ครอบครัวนิดนึงก่อนที่เราจะไปสู้ศึก
ครับ
ไปแข่งกับซาอุครับ
อ่าฮะคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็แปลว่าขึ้นเครื่องไปตั้งแต่ตี 5แล้วนะ
ครับก็แหกขี้หูขี้ตาไปตี 5ก็ไม่รู้จะเร็วอะไรไปไหนแต่ก็ต้องไปครับ
ไปกาตาร์ก่อนใช่ไหมครับ
ไปกาตาร์ก่อนครับไปกาตาร์วันที่5 5 6 7 8แล้ววันที่9ค่อยเข้าซาอุครับ
อ่าครับผมเป็นไงบ้างได้ข่าวว่ามาซ้อมช้าเพราะว่าเป็นห่วงพ่อแม่ที่นครสวรรค์มากเลย
ก็เป็นห่วงท่านก็เป็นห่วงท่านก็บอกได้เลยว่าเป็นห่วงคือตอนที่น้ำท่วมจริงเราไม่ได้ไป
อืม อืม
แล้วก็กลับไปดูแลท่านนิดนึงกลับไปดูบ้านกลับไปดูอะไรนิดนึงแล้วก็
ครับ
คือบ้านตัวเองตอนนี้ไม่ได้ดูแล้ว
อ่า
คือให้หลานดูหลานผู้ชายดูอยู่ที่บ้านเข้าบ้านเพราะว่า
อ่าฮะ
ทางเข้าบ้านเข้าไม่ได้
ครับ
แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะสูงคือละแวกรังสิตก็ที่รู้เป็นข่าวกันอยู่ว่า
อืม
น้ำค่อนข้างที่จะสูงแล้วอย่างบ้านแปะ บ้านใครด้านผมบ้านแปะ
อืม
บ้านเบิ้มคอนโดเบิ้มคอนโด ละอะไรเงี้ยก็เข้าไม่ได้แล้ว ก็ตอนนี้ก็มาอยู่เมืองทองกันซะส่วนใหญ่ดำก็ไม่อยู่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่
เออ
ใหม่อะไรก็ไม่อยู่เพราะว่ามัน สถานการณ์เป็นอย่างนี้เนาะมันก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป
อ่าฮะ ครับแต่นครสวรรค์ก็ลดแล้วนะ
ตอนนี้นครสวรรค์ปกติแล้วครับคือในเมืองตอนนี้แห้งแล้วขับรถมอไซค์ได้ตามปกติแล้วก็สบายใจแต่ที่บ้านผมก็ ต้องดูกันต่อไปว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ฟุตบอลอะไรมันยังไม่เกิดมันก็มีความหวังหมด
อืม
มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือก็อยาก จะชนะแล้วก็อยากจะ
อืม
ทำให้คนไทยมีความสุขทุกคนเพราะว่าตอนนี้คนไทยก็ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสถึงแม้ฟุตบอลมันจะเป็นกีฬาที่คนไทย
อืม
หวังลึกๆกันอยู่ว่าอยากจะไปบอลโลก
อืม
แล้วก็แต่เราเจอยอดทีมอย่างซาอุผมว่ามันก็ถ้าเราไปเสมอเขา
อืม
มันก็มีความสุข ขึ้นมานิดนึงกับเรื่องที่เลวร้ายที่ผ่านมาครับ
วินนี่เหมือนเขามีแผนในหัวอยู่แล้วนะ
ครับเขาคงมีแผนของเขาอยู่แล้วที่จะจัดใครลงจัดใครเล่นผมว่า นักฟุตบอลทีมชาติทุกคนก็อยากที่จะเล่นทุกคนแหละแต่
นะ
มันเล่นได้แค่11คน
อืม
คือผมก็บอกได้เลยว่าคือถ้าทีม11ตัวแรกยังเล่นได้ดีอยู่
อืม
ตัวผมไม่เป็นตัวสำรองผมก็ดีใจผมก็ถือว่าผมก็มีส่วนร่วมกับถ้าเราชนะก็มีส่วนร่วมกับชัยชนะกับผลการเสมอหรืออะไรสักอย่างหรือถ้าแพ้เราก็ต้องอยู่ในทีมนั้นคือ
อ่า
เรามีจุดคือเหมือนเรามีจุดหนึ่งที่เราอยู่ในนั้นแล้วเราต้องทำเต็มที่เราถ้าเราไม่ได้ลงเราก็ต้องส่งกำลังใจให้เพื่อนเราก็ต้องคอยดูแลเพื่อนช่วยเพื่อนคือคนที่ลงเราก็ต้องทำเต็มที่คนที่อยู่ข้างนอกเราก็ต้องเชียร์เต็มที่อย่างเงี้ย
อ่าฮะครับผมแล้วไปนานขนาดนี้คิดถึงครอบครัวไหมฮะหลายวันเลย
มันก็ 7 วัน 8 วันมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะกับการที่ไปแข่งบอล1แมตช์
เออ อืม
เพราะว่าสโมสรก็ไปอย่างเงี้ยครับสโมสรก็5 วัน 6 วันเป็นเรื่องปกติไปแล้วดีกว่าไปเก็บตัวสมัยก่อน
อืม
คือสมัยก่อนก็ไปก็ ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
2-3 อาทิตย์ก็เดือนหนึ่งแต่ก็สมัยก่อนมันก็ลำบากหน่อยที่เรื่องระบบอินเทอร์เน็ตระบบอะไรมันก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็
อืม
คือจะใช้โทรคุยกันอย่างเดียว
ครับ
ก็กลับมาก็เหมือนไปซ้อมฟรี คือไปลงไปเรียนซ้อมก็จ่ายค่าโทรศัพท์หมดอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้มันก็ดีขึ้นครับมันก็ มีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi มีอะไรคือเราก็เล่นผ่านโปรแกรมต่างๆของเขาเรียกอะไร
ไกด์
ของ iPhone ผ่าน Skype ผ่าน Viber ผ่าน FaceTime แต่จริงๆแล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกก็ต้องให้เขาสอน ก็ไปอยู่ที่ทีมก็มีคนอย่างมีแปะมีอะไรเงี้ยใหม่มีตองอะไรเงี้ยเขาที่เขาเล่นเป็นๆค่อยเอาเข้าให้แล้วเราก็คุยอย่างเดียว ก็ต้องยอมรับว่าผมก็เหมือน rotate นิดๆมีอุปกรณ์ครบอะแต่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก
ครับและการบาดเจ็บนะฮะ
ก็ มันก็ดีขึ้นนะแต่
หน้ามืดหน้ามืด อืม
บอกได้เลยว่าร่างกายยังไม่ 100% แน่นอน
อืม
คือทุกวันนี้ที่บางเช้าก็แอบมาเล่นเวทมาอะไรเงี้ยคือมาฟิตเนสมาอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องอยากที่ให้ร่างกายเรากลับไปคือเราเตะระดับสโมสรอ่ะ
อืม
คือแรง pressure แรงกดดันอะไรหลายๆอย่างมันไม่เหมือนทีมชาติทีมชาติมันจะเห็นหมดว่า
อืม
คนนี้ pressure แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงคือถ้าคนไม่สมบูรณ์แบบ 100% แล้ว 120% ลงไปเล่นแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อทีมด้วยคือโค้ชเขาก็ถามแหละ ว่าเราพร้อมไหมผมก็บอกตรงว่าผมตอนนี้ผมก็ยังไม่พร้อมจริงๆต้องยอมรับเลยว่า 80% นิดๆเกือบ 90 เนี่ยผมมีแน่แต่อีก 10% น่ะคือ มันเหลือนิดคือเรายังไม่พร้อมเราก็เอาคนที่พร้อมดีกว่าอย่างชลทิศอย่างพี่เป็ดอย่างใหม่เนี้ยผมว่าเขาพร้อมนะสามคนนี้ผมก็ยอมรับว่าเขาพร้อมคือถามว่า ผมอยากลงเล่นไหมผมก็อยากลงเล่นเพราะว่าแต่ก่อนผมก็เล่นมาตลอดผมก็อยากเล่นแต่ในเมื่อณตอนนี้คือสภาพร่างกายสภาพจิตใจเราตอนนี้เรายังไม่พร้อมต้องบอกเลยว่าเรายังไม่พร้อมแต่ถ้า
อืม
เราพร้อมเราก็พร้อมที่จะเล่นเหมือนกัน
ครับ
คือถ้าโค้ชให้โอกาสเราถ้าสมมติเราไม่ได้แช่งเขาว่าเขาเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือมันสิ่งเล็กๆน้อยๆคือมันต้องใส่รายละเอียดว่าถ้าเขาเห็นประโยชน์เราตรงนั้นเราก็ลงไปเล่นเราก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับสุดท้ายครับฝากไปถึงกองเชียร์ชาวไทยฮะต้องยอมรับผลงานของทีมชาติทุกชุดช่วงนี้ดีมาก
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสฟุตบอลเรากำลังดีแล้วกระแสเรื่องสโมสร
อ่า อ่า
ของทุกสโมสรนะผมว่าก็กำลังดีเพราะว่าเอาง่ายๆคือแต่ก่อนไปเดินห้างไม่มีคนรู้จักหรอกครับนักบอลแต่เดี๋ยวนี้นักบอลไปเดินห้างตามยิ่งเอาง่ายๆศรีสะเกษขอนแก่นชลบุรี
ครับ
เชียงรายทีมใหญ่ๆประจำจังหวัดเนี้ยผมว่าเขาก็เห็นว่าคุณเป็นนักบอลแล้วคุณเหมือนเป็นดาราคนหนึ่งก็อยากจะฝากแฟนบอลว่า ให้ช่วยเชียร์ทีมชาติไทยช่วยเชียร์สโมสรของตัวเอง
ครับ
รักทีมไหนเชียร์ทีมนั้นคือคุณลงสนามพวกผมลงสนามคุณจะด่าผมคุณจะว่าผมผมไม่ว่าแต่พอพวกผมไปเป็นตัวแทนทีมชาติให้พวกคุณช่วยเชียร์ทีมชาติไทยดีกว่าอย่าซ้ำเติมกันเลยทุกคนมีข้อบกพร่องหมดทุกคนมีข้อเสียหมดแต่บางครั้งเขาก็มีข้อดีเหมือนกันคุณต้องมองว่าข้อดีเขาเป็นยังไงข้อเสียเขาเป็นยังไงข้อดีเขาดีสมมุติเขาดี 10% ข้อเสียเขามีแค่2คุณก็ต้องลืมข้อเสียเขาไปอย่างผมก็มีข้อเสียผมก็ยอมรับว่าผมมีข้อเสียคือแต่ถ้าเขามีข้อดีก็ต้องยกย่องเขาเขาเล่นณแมตช์นี้เขาเล่นดีก็ต้องช่วยกันเชียร์กันต่อไปแต่ถ้าแมตช์ต่อไปเขาเล่นไม่ดีก็ไม่เป็นไรคือเราก็มาติฉินนินทากันได้คือมันเป็นเรื่องปกติของคนไทยอยู่แล้วแต่พอจบแมตช์แล้วก็คือจบแต่ยังไงก็ช่วยเชียร์ทีมชาติไทยครับ
ครับ
แน่นอนครับ
ครับสุดท้ายขอให้เดินทางไปกลับปลอดภัยมีชัยนะฮะ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ